สวัสดีครับมื้อนี้ท่านผู้ชมครับมื้อนี้แอดมินก็ ที่พาท่านผู้ชมมาส้ม ถ้ำปู่อีกรอบสองนะครับเมื่อวานนี่ก็บ่ชัดเจนปานใดมื้อนี้ก็เลยขออนุญาต เพิ่นมาลงซองเบิ่งอีกเนาะครับมื้อนี้ได้หมอแบตมาแล้วมื้อนี้ครับ ขอให้ท่านผู้ชมติดตามคลิปของแอดไปเรื่อยนะครับเด้อมื้อนี้ที่พามาเบิ่งใหม่เนาะเมื่อวานก็บ่ชัดปานใดเนาะครับเนาะขอให้มาชม ในตอนใหม่เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็วันพุธที่21เนาะครับ กรกฎาคมพ.ศ. 2564มื้อนี้แอดมินก็สิพาท่านผู้ชมมาชมใหม่เนาะครับเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมลงไปชมนำกันเนาะครับเนาะ ชมปู่อยู่ในถ้ำนี่ละ ไปละเบิ่งตัวดีนำกันครับ
ได้แล้วบ่ อ้าวตอนนี้อาตมาก็เจริญพรเด้ออาตมาบ้านดันเมฆเด้ออาจารย์บ้านดันเมฆ ได้พาคุณโยมสร้างพระลงมาส้มเบิ่งถ้ำอีกเด้อเมื่อวานมันบ่มีไฟสายเข้าไป มื้อนี้เฮาก็สิมาเบิ่งส้มทางในถ้ำของเพิ่นอีกเทื่อหนึงเนาะเพราะว่าได้เตรียมไฟสายเตรียมไฟมาเรียบร้อยแล้ว อ้าวก็ใช้พิจารณญาณเอาเด้ออาจารย์พาเข้าไปเที่ยวส้มบ่ซื่อเด้ ใส่วิจารณญาณเอาแนวใดมันอันดีแนวใดมันบ่ดีแนวมันงามหรือบ่งามก็ อย่าลืมเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้คุณสร้างเพิ่นแหน่เด้อเอาอาจารย์สิพาลงไปแล้วเด้อบัดนี้ เก็บของวางของถอดรองเท้าเรียบร้อยก่อนลงไป เอาเฮากำลังสิเข้ามาเนาะในถ้ำปู่ย่าเนาะก็เล็กถ้ำมันก็แคบแหน่จักหน่อยเฮาก็ คอยมุดเข้าไปเนาะทางในก็สิเป็นโถงใหญ่ทางเข้า3-4ทางเนาะเฮาก็ค่อยเข้าไป
อาจารย์อยู่ข้างในเนาะครับเนาะก็ไปส้วมน้ำกัน
เอาเฮาก็มาเบิ่งหน้าถ้ำเนาะหน้าถ้ำของปู่ย่าเนาะก็สิมีศิลปะต่างๆก็ใช้วิจารณญาณเอาเด้อ
เมื่อวาน
ขออนุญาตปู่ขออนุญาตย่าเข้าไปชมเนาะ ในสถานที่บ้านเมืองของเพิ่นก็ ให้คุณสร้างเพิ่นไปถ่ายเอาเด้อพิจารณาเอา
ครับแอดมินก็ติพาท่านผู้ชมมาส้มปูเนาะครับเนาะ ปูเพิ่นก็นี่ละทางเขา ปากถ้ำเพิ่นก็ มีหัวปูอยู่นี่นะครับ มาส้มเอาเนาะครับเนาะ
เสียน
เป็นเสียนปูเนาะ นี่เสียนปู ขอให้ท่านผู้ชมพิจารณาในการรับชมนะครับเด้อบัดเทียเพิ่นให้ตัวดีเนาะครับเนาะ ส้มน้ำกันเนาะครับเนาะ ด้านนี้ก็เป็นหอนเนาะครับเนาะหอนเพิ่น หอนเจดของเพิ่น ด้านนี้ก็ทั้งหน้าทั้งปากเพิ่นเนาะครับเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมจงพิจารณาญาณในการรับชมนะครับเด้อ เทียเพิ่นให้ตัวดีเนาะครับปู่ก็โปรดผายลูกหลานเด้อปู่เด้อ ลูกหลานเขามาเยี่ยมเที่ยวที่สองก็ดีก็ เมื่อวานบ่ชัดเจน มื้อนี้ก็หมอแวดมาแล้วมาแย่งให้เบิ่ง ท่านผู้ชมได้เบิ่ง
พี่ออกมา
เที่ยได้ตัวดีเนาะครับเนาะ ขอให้โปรดผายเนาะครับเนาะขอให้ท่านผู้ชมจงเบิ่งเอาเด้อครับเด้อบ่เที่ยเพิ่นให้ตัวดีเนาะครับใน คลิปของแอดนี่ล่ะ
พี่ออกมาหน้าถ้ำหน้าถ้ำอีกทางหนึ่งเด้อมาเยี่ยมส้มหน้าถ้ำอีกทางหนึ่งทางเข้าอีกทางหนึ่ง
นี่ครับเสียงของเพิ่นครับ ครับ ครับหน้าถ้ำเพิ่นว่า ทางพุ่นอาจารย์ออกไป นี่ครับ หน้าถ้ำครับ
พี่มายืนอยู่พี่เจ้า จะได้ถ่ายเข้าไปในหน้าถ้ำ
ครับทางออกเนาะครับเนาะ
พี่ลงมาพี่ มันสิถ่ายไว้รอบไปเถอะ อันนี้ก็หน้าถ้ำเนาะหน้าถ้ำทางเข้าอีกด้านหนึ่งเนาะมันมีอยู่4-5ทางเข้าเนาะ อันนี้คือหน้าถ้ำโถงใหญ่ทางเข้าทางใหญ่เนาะ นั่นก็รอบๆบริเวณเด้อรอบๆบริเวณหน้าถ้ำของเพิ่น ก็สิมีวิวธรรมชาติมีวิวหน้าผามีก้อนหินเด้อ
โขดหินใหญ่ครับทางครับ
อันนี้เป็นทางเข้ามานี่ก็สิเป็นศิลปะต่างๆเด้อที่คุณญาติคุณโยมเพิ่นพิจารณาเอา เดี๋ยวอาจารย์สิถ่ายหม่องนี้แล้วก็สิพาเพิ่นเข้าไปเบิ่งทางในถ้ำเนาะ ซึ่งมันก็ ถ้ำก็แคบแน่มันแต่ว่ามันกว้างทางในเนาะเฮาเข้าไปเบิ่งทางในบัดนี้
มื้อนี้ก็มาพาท่านผู้ชมมาเบิ่งรอบสอง มื้อนี้ก็วันพุธที่21เนาะครับเนาะ มื้อนี้วันพุธที่21มื้อนี้ก็ได้หมอแวดมาพอดีมื้อนี้แอดมินก็ติดพาท่านผู้ชมเข้าไปชม ในถ้ำปูเพิ่นครับ
อนุญาตเด้อปู่ย่าเอ้ ว่าลูกหลานทาได้ทายบ่ติด
อย่าเด้อปู่เด้อ ขอให้ ลูกหลานได้มาเยี่ยมมาชม
ถ่ายมาทางพี่ อันนี้ก็เป็นในถ้ำเพิ่นเนาะในถ้ำทางเข้าโถงแรกเนาะที่เป็นหม่องถ้ำหม่องนี่เพิ่นในทางเข้าที่สองเด้อ เป็นทางเข้าที่สอง เฮาก็เข้าไปเบิ่งทางในเรื่อยๆเนาะก็ค่อยถ่ายค่อยหยังไปก็มันก็เป็นโถงเป็นอันหยังเข้าไปเรื่อยๆ
ครับ ทางออกที่สองครับ เป็นถ้ำเนาะครับเนาะเป็นถ้ำ ปูยาเพิ่นว่าเนาะ เมื่อวานหมอบ่มีหมอบ่มีไฟเนาะครับเมื่อวานเนาะ มื้อนี้แอดมินก็พาท่านผู้ชมมาชมใหม่ เก็บเล็กเก็บน้อย เก็บเล็กเก็บน้อยท่านผู้ชมได้ชมนำกันเนาะครับเนาะ
อ้าวนี่ก็เข้ามาทางในเด้อด้านในบัด อันนี้เป็นทางโถงอีกโถงหนึ่งเด้อเข้ามาทางในมาถ่ายทางใน เพิ่นเป็นโถงเข้าไปในยัดตัวยับเข้ามาทางใน
ครับด้านในก็เป็น ถ้ำเป็นโถงเข้าไปข้างในเพิ่นว่าเพิ่น
นั่นก็เป็นถ้ำเป็นเบื้องเลิกแต่เด้มันธรรมดาเด้
ครับ อยู่ในบ่ต้องไปหรอกครับในโพด <laughs> ส้มแค่นี้ก็ พอละ
แล้วเขามาเบิ่งก่อนว่ามันเคยเขามาเบิ่งจักเทื่อได้จ้ะ
ครับปล่อยอาจารย์เข้าไปผู้เดียวเนาะครับเนาะ <laughs> ขอให้ท่านผู้ชมจง มาชมนำกันเนาะครับเนาะ มาเมื่อวานนี่ก็ ไฟบ่มีบ่ชัดบ่เจนปานใดครับ มื้อนี้เลย มาชม ถ้ำปู่ใหม่มื้อนี้ครับ
มันเป็นคล้ายๆเศียรเพิ่นเขามาถ่ายทางใน
อยากมาได้ตัวดีนำเพิ่น เทียเพิ่นให้โชคให้ลาภเนาะครับเนาะ
เอาเข้ามาทางในเนาะก็สิมีหินเป็นรูปเศียรของปู่เนาะเศียรเป็นรูป
เดี๋ยวแอดมินก็สิได้พาท่านผู้ชมเข้าไปเนาะ
แห่พังพานอยู่ทางในเนาะเข้าไป
อาจารย์ว่า เห็นอยู่ข้างใน
พูดในหากใหม่มันจะเป็นงอออกมาจากกันใต้ก้อนหิน เข้าไป อยู่ในซองห้างไส้ใต้มือ
แอดมินก็สิพาท่านผู้ชมเข้าไปเรื่อยๆเนาะครับเนาะ ชมนำกันไปเรื่อยเนาะครับหม่องบ่เคยเห็นก็ได้มาเห็นมื้อนี้แหล้วครับ
มันบอกสิหินอยู่ใต้มือมันเป็นเศียรเพิ่น
ครับ
เป็นรูปหัวออกยื่นออกมาจากหิน
อันนี้ก็คือรูปเศียร ของหัวปู่เนาะครับเนาะ นี่เป็นหัวปู่ เพิ่นตี ด้านนี้ก็คือ หัวของปู่เนาะครับเนาะ มือตาเพิ่น ครับ เพิ่นก็เป็นทางปากเพิ่น หัวปู่เนาะครับเนาะหัวปู่ ท่ <coughs> านผู้ชมพิจารณาในการรับชมด้วยครับเด้อ แอดมินก็พาท่านผู้ชมมาชม อยู่ในถ้ำปู่นี่ล่ะ
นั่นคือเศียรเพิ่นบ่เพราะว่ามันเป็นเศียรเพิ่นเด้
เศียรเพิ่นนะครับนี่
เศียรคดอยู่นั่น
ครับเศียรเพิ่นกายออกมา เศียรเพิ่น
ข้างในด้านสุดมัน
เนื้อตาอยู่ประมาณนี้ครับเนื้อตาครับ
มองเศียรเพิ่นอยู่
ด้านนี้ก็ศพของเพิ่นเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมชมกันเนาะครับเนาะ
ตรงนี้
มาที่แอดมินก็สิพาท่านผู้ชมออกไป
เดี๋ยวเพิ่มเพียร
ชมด้านนอกอีก
เป็นมากบารมีก็ได้เพราะว่านี่ลูกหลาน
ด้านนี้ก็เป็นเพชรยิบยับยิบยับเนาะครับ
มาทาย สายทำสายวิดีโอ
ว่านนี่ลูกหลานก็
หน้าตัวน้อยก็มาถ่ายมาพิสูจน์มาพิสูจน์
มาถ่ายแต่ก็บ่ชัดเจนมื้อนี้ก็เลยมาขอส้มอีกส้มบารมีปู่อีกเนาะรอบสอง เป็นมื้อที่สองเนาะครับเนาะ ครับ ส้มอีเกียนำกันเนาะครับเนาะ อีเกียเพิ่นหอยตอนอยู่ ส้มเกียข้างข้าวเนาะครับเนาะ ตัวที่สอง ข้างข้าว ตัวที่สองหันดอกแดกดอกแดกอยู่เนาะครับเนาะ ครับ
นะพี่สิพาเขามาถงพี่บัดนี้ พาเขามาถงอันอีกโถงหนึ่งเนาะเป็นโถงอีกสั้นหนึ่งเนาะ ก็แคบเลยจักหน่อยเด้อ มาตามอาจารย์มา เป็นโถงทางเขาอีกทางหนึ่งเนาะ
อีกทางเขาอยู่ สองทางเนาะครับเนาะ ชมนำกันไปเรื่อยครับ ถ้าหากถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ ทรงสังวาลงานปั้น ครับ มื้อนี้ก็ได้หมอแบตมาเนาะครับเนาะ มาแย่งให้ท่านผู้ชมได้ชม เมื่อวานนี่ก็บ่มีหมอแบต
ก็ไปทำมันสิเป็นทำกว้างเติบอยู่ มันน้ำมันเสาะลงมาเรื่อยๆอันนี้ก็เป็นทางเข้าอีกทางด้านหนึ่งเนาะ เฮาขอมาพามาเบิ่งของโถง ได้หลายหม่อง
วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาสำรวจ ทำปูทำยาเนาะครับเนาะ
อ้าวนี่ก็สิเป็นทางออกอีกทางหนึ่งเด้อนี่ทางทางพี่ มันก็ทำบ่ใหญ่ปานใดเนาะก็พอ ประมาณ 6-7 เมตรเนาะเขาทำเขาเข้ามาก็ได้นี่คือวิวรอบๆอีกทางเข้าอีกทางหนึ่งเด้อ
อันนี้ก็คือ ซอกขี้สูตรเพิ่นว่าเนาะขี้สูตร หลายครับอยู่นี่ครับ
นะออกมา
โขดหินงามครับ ถ้าท่านผู้ชมมาชมมื้อนี้ก็ กดติดตามช่องสังวาลงานปั้นนี้ด้วยครับเด้อกดไลค์กดแชร์ เพื่อ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเนาะครับที่บ่ได้พลาดในคลิปต่อไป แอดมินก็สิพาท่านผู้ชม ชมในการ รับชมไปเรื่อยเนาะครับเนาะ
โอ้เต้นเขาอัน
ขอให้ท่านผู้ชมมาชมนำกันครับ
เขียดตะปาดเต้นเขาในอังสะ ตกใจเบิด
ที่พาท่านผู้ชมชมไปในคลิป ที่แอดมิน ที่พาท่านผู้ชมชมไปเรื่อย สิ่งใดที่ บ่เคยเห็นแอดมินก็ที่พาเด็ท่านผู้ชมไปชมเนาะครับเนาะ
มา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 ที่นี่โอ้เขาออกมาหน้าทำใหญ่พี่เนาะ
ครับพาลอดออกไปอีกถ้ำ หม่องเคยหม่องเขามาที่แรกเนาะครับเนาะ มีปองเขา สองสามหม่อง
นี่ก็เป็นก้อนหินพิเศษเนาะ เอามาถ่ายเอาตัว เป็นก้อนหินพิเศษอีกก้อนหนึ่งเนาะคล้ายๆ เศียรเพิ่นอีกเศียรหนึ่งเนาะ ถ้าเป็นก้อนหินอยู่ในถ้ำเฮาก็ใช้พิจารณาญาณเอาเนาะอาจารย์ก็บ่ว่าได้ว่าอิหยังเดะ ก็เป็นแค่หินเนาะ ที่ เขามาแล้วเจอพ้ออยู่ในถ้ำเป็นหินที่แปลกๆมี รูปร่างแปลกๆในถ้ำ
เดี๋ยวแอดมินก็สิพาท่านผู้ชมชม เศียรของปู่อีกรอบหนึงเนาะครับเนาะ เที่ยพ่อตัว เด็ดๆอยู่เศียรเพิ่นเนาะครับเนาะ กลับออกไปแอดมินก็สิพา
กลับออกมาเนาะเฮาก็พากันกลับออกมาแล้วมัน
ท่านผู้ชมชมอีกรอบหนึงเนาะครับเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมชมไปนำกันไปเรื่อยเด้อครับเด้อ อาจารย์ออกไปก่อนเดี๋ยวแอดมินสิพาท่านผู้ชมไปชมอีกรอบหนึงเนาะครับเนาะ เพื่อที่พ้อตัวดี เทียเบิ่งบ่คัก ให้ท่านผู้ชมชมไปคักเนาะครับเนาะ เบิ่งด้านสองเนาะครับเนาะ เบิ่งด้านสอง เบิ่งด้านสองของปู่เนาะครับเนาะ นี่ครับเป็นเศียรของเพิ่น ท่านผู้ชมพิจารณาในการรับชมนะครับเด้อ เทียปู่เพิ่นให้โชคให้ลาภเฮา นี่ละ เบิ่งอยู่นี่นะครับ เบิ่งอีกด้านหนึ่งอีกนะครับเนาะ อีกด้านหนึ่ง เพื่อเป็นเหตุตัวดีนะครับเนาะขอน้ำปู ให้พิจารณาในการรับชมนะครับเด้อ เห็นเป็นโต ได้ก็ ขอให้ท่านผู้ชมพิจารณาเอาครับ ตาดีมีโชคเนาะเพิ่นว่าเนาะ ตาดีมีโชค ที่เฮ็ดแสงไฟให้เป็นสีล่างเนาะครับจังที่เห็นชัดเนาะครับเนาะ เวลาเขาแย่งใส่ชัดหลายก็แจ้งหลายมันก็บ่เห็นเนาะครับ ขอให้ท่านผู้ชมชม ภาพนี้แหละครับ คงสิเห็น เป็นภาพที่ล่างๆจักหน่อยเนาะครับเนาะเรื่องชัดเนาะ ครับแอดมินก็สิพาท่านผู้ชมกลับออกไปทางนอกบ้านนี้เนาะครับเนาะ ก็มาชม บารมีของปู่แล้วก็แอดมินก็สิพาท่านผู้ชมกลับออกไปทางนอกอีก
มีโชคมีลาภไป
ครับก็เพื่อมีโชคมีลาภนะครับเนาะ พิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ ครับ ท่านผู้ชมว่าคือเลขบ่ครับ ถ้าท่านผู้ชมว่าคือเลขตัวใดก็ พิจารณญาณในการรับชมเอาเด้อครับเด้อแอดมินก็พาให้ท่านผู้ชม ชมนี่เนี่ยครับทาง ปากถ้ำทางเขาถ้ำเพิ่นเนาะครับเนาะ ด้านสองครับ ด้านสอง อันนี้ก็คล้ายๆคือเลขหกไว้หัวลงนะครับเนาะ ตัวนี้ก็คล้ายๆคือเลขแปด นี่ครับพิจารณญาณในการรับชมเอาเด้อครับเด้อ ถ้าหากตาดีก็คงสิมีโชคนะครับเนาะ ด้านนี้ด้านหนึ่งครับ แอดมินก็เห็นอยู่นี่ครับเห็น คันที่ให้แอดมินบอกก็คือ เลข7เลข5เลข1เนาะครับเนาะ751เนาะครับเนาะ ขอให้ท่านผู้ชมพิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้อ นี่ละยุทธทำปูนี่ละทำปูย่ายละมื้อนี้แอดมินก็พามาชมใหม่ เมื่อวานนี้บ่ได้หมอแบตมานำเมื่อวานครับ มื้อนี้ก็ บ่พลาดครับมื้อนี้ครับ ขอให้ท่านผู้ชมจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อผู้เข้ามาชมในช่อง สังวาลงานปั้นเนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ขอให้ท่านผู้ชม มีความสุขความเจริญปราศจากโรคโควิดทุกคนนะครับเด้อ
แล้วก็แล้วเรื่องพาไปหลังถ้ำ
แอดมินก็
เรื่องหลังถ้ำนะครับ
สิพาขึ้นไปเบิ่งข้างหลังถ้ำอีกเนาะครับเนาะรอบสองเนาะ